เกมกำลังจะเริ่มนะฮะระหว่างทีมศรีเสวตอยู่ในฝั่งผู้บรรยายนะครับในชุดสี ขาวนะฮะ พบกับทีมบ้านซ่านในฝั่งตรงข้ามชุดสีม่วงครับ
โยนเลยครับโยนเลยครับ สิบสามเท่า
ทีมศรีเสวตในตำแหน่งหน้าขวาทำก็หมายเลขสิบเอ็ดเจ้าบีนะครับ แต่ว่าตอนนี้เกิดปัญหาแล้วฮะตำแหน่งแบ็คคือเจ้าเรียวนะครับ
เรียสามได้แต้ม
ในแมตช์แรกๆเจ็บครับ แล้วต้องโยกเอา เจ้าปอนซึ่งเดิมทีเล่นตำแหน่งตัวชงนะครับ เอามาเล่นตำแหน่งแบ็คแล้วเอาเอาหมายเลขหกเจ้ากาย
นักกีฬาทีม กนกเพชรหมากแต้มเดียวเกม สิบสามสิบสี่
มาอยู่ตำแหน่งซ้ายชงครับ พบกับทีมบ้านซ่านหมายเลขเก้าก็ เจ้าคำรณนะฮะ
ลูกดีสิบห้าสิบสามเกมเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
หมายเลขเอ็ด หมายเลขเจ็ดก็ตำแหน่งหน้าซ้ายเจ้าน้อยส่วนตำแหน่งแบ็คหมายเลขสามก็เจ้าใหม่นะครับ แต้มอยู่ที่สองต่อหนึ่งฮะโอ้โหวันนี้เห็นทีม เอ่อ สองสามทีมแล้วนะฮะที่เกิดปัญหานักกีฬาบาดเจ็บแล้ว
ดูแล้วครับพี่
ต้องปรับเปลี่ยนแผนในการเล่นครับ นี่ฮะตอนนี้มาเจอทีมศรีเสวตแล้วฮะที่เจ้าเลียวเจ็บ ในแมตช์แรกนะครับ สิทธิพงษ์ทองนาคเสื้อขาวเบอร์สิบเอ็ด ถึงมาก <laughs> อ๋อแซวแซวเจ้าบีเจ้าเบน <laughs> ตึงมากตึงมากนี่อะไรเสื้อตึงเหรอ เออไม่รู้ว่าเจ้าริวเกิดอาการบาดเจ็บ ตอนไหนยังไงนะฮะเล่นไม่ได้ครับโอ้โหต้องโยกเอาเจ้าปอนมาเล่นแบ็ค ลูกนี้เจ้าปอนเปิด เจ้ากายชงเจ้าบีแตะหยอดยังเกี่ยวอยู่ได้ไหมไม่ได้แล้วฮะ ทีมบ้านซ่าน
พร้อมครับ นักกีฬาประจำที่
แต้มอยู่ที่สี่ต่อสามครับบ้านซ่านจะเสิร์ฟโดย
ทีมกนกเพชรหมากเป็นฝ่ายส่งลูก
เจ้าใหม่ครับ ไม่ข้ามให้ลูกนี้
พร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์
เออทางนี้ทางนั้นก็ต้อง
ลูกดี
เออเห็นใจนะเห็นใจแล้วครับ สองทีมนะฮะทีมยกบ้านซิ่ง ก็มีตัวทำเจ้าโรเบิร์ตเจ็บ เนี่ยแหละครับแล้วมานี่ทีมศรีเสวต แบ็กเจ็บ
ศูนย์หนึ่ง
สวัสดีครับช่างน้อยช่างน้อยกินข้าวยังครับพี่เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
ลูกออก
แต้มอยู่ที่ห้าต่อสี่มาดูเจ้าพรครับจากตัวชงต้องมาเล่นแบ็คแล้วครับงานนี้เปิดล้นมาครับบ้านซานเจ้ากายชงให้เจ้าบี โอ้โหเตะลูกนี้กดเยอะเกินฮะติดบล็อกหมายเลขเก้าเจ้าคำลนครับ
ศูนย์สอง
แต้มขยับมาที่ห้าเท่า โอ้ยตะปอนนี่ไม่ใช่แบ็กอาชีพนะครับ แต่ว่าสถานการณ์มันพลิกผันนะฮะจำเป็นต้องมาเล่นแบ็กแล้วครับเพราะว่าแบ็กเจ็บ
เปลี่ยนทรงครับ
แต้มตามห้าต่อหกครับศรีเสวต เสิร์ฟลูกนี้ไปช่องขวาโอ้ดีครับ
สองหนึ่ง ลูกออก
แต้มมาที่หกเท่า เจ้ากายชงย้อนไปให้เจ้าบีลูกนี้
สองเท่า
ดูแลตัวเองบ้างโอ้ยขอบคุณครับน้อยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอสามได้แต้ม
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อหกครับบ้านซ่านนำอยู่นะฮะ ตัดหยอดตรงนี้เจ้าบีเปิดมาเจ้ากายชง
สามสอง
เตะไม่เหลือครับลูกนี้ เจ้าบีนี่ก็จะเล่น เอ่อทั้งสองที่เลยนะฮะเพราะว่า เอ่อมีบ้านอยู่พิษณุโลกนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ทำงานอยู่ชลประทานที่สวรรคโลกนะฮะก็มาเล่นภายในที่สุโขทัยได้นะครับเจ้าบีฮะ
ลูกไม่ข้าม
โอ้ยเจ้ากายชงนิ่มๆแบบนี้
สามเท่า
โอ้ เจ้าบีเตะพลาดครับ แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อแปดมาดูการเสิร์ฟของเจ้าปอนแบ็กจำเป็นครับโอ้จะว่าเสิร์ฟดีครับลูกนี้
ทำที่ครับ หยุด
เจ้าคมลุนบ้านซ่านเปิดไม่ได้ครับเอาละฮะ
พร้อมครับสี่สาม
ทำไงได้ละครับแบ็กเจ็บต้องมาเล่นแบ็กเองแล้วฮะเจ้าปอน
ลูกดี
เสิร์ฟไปหน้าขวาลูกนี้ล้นมา ล้นกลับไปเปิดชงเจ้าน้อยชงให้เจ้าคำลุนเตะลูกนี้เรียบร้อยครับ
สี่เท่า ลูกออก
รักทุกคนครับพี่
เป็นสองครับ
แต้มอยู่ที่แปดต่อเก้าตัดหยอดลูกนี้เจ้าน้อยงัดมาชงให้
สี่
คำลนลูกนี้เตะทัดบล็อกออก
ห้า
เอาละฮะล็อกแต้มให้บ้านซ่าน
ทำไมครับ พร้อม ส่งครับ
แต้มอยู่ที่สิบต่อแปดครับ โอ้ยลูกนี้
เอสามได้แต้ม
เจ้าใหม่เสิร์ฟไม่ข้ามฮะ แต้มขยับมาที่สิบต่อเก้า
สี่หก
มาหน้าขวาเจ้าบีเปิด ต้องชงให้เจ้ากายครับโอ้แต่ว่าชงลูกนี้เบาไปหน่อยไม่ทันแล้วครับ
โทษครับเอาใหม่ฐานแต้มผิดผิดโทษโทษโทษ
เนี่ยนะฮะไอ้ตำแหน่งหน้าขวาทำไม่ใช่ตัวชงอาชีพนะครับ พอเปิดไม่หลุดจะชงเองเลยชงต่ำไปฮะ
ห้าเท่า
แต้มขยับไปที่สิบเอ็ดต่อเก้าครับบ้านซ่านขึ้นนำ เสิร์ฟมาที่หน้าขวาเหมือนเดิมเจ้าบีเปิดไม่ได้นะครับลูกนี้
ลูกออก
บ้านซ่านมาดีนะครับวันนี้ โอ้โห แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ก็ต้องชื่นชมนะฮะฝั่งผู้บรรยายนะครับศรีเสวตซึ่งตำแหน่งแบ็กเจ็บ
หก
ในแมตช์แรกครับต้องโยกเอาเจ้าปอนตัวชงมาเล่นในตำแหน่งแบ็ก
ห้า
ก็เป็นการปรับแผนแก้ไขนะฮะ ทำยังไงได้ครับเพราะนักกีฬา ส่งรายชื่อมาสี่คน
ลูกดี
ตำแหน่งแบ็กตัวจริงเจ้าเรียวเจ็บครับ ในเซตแรกขึ้นแท่นแล้วฮะบ้านซ่าน
เปลี่ยนส่งครับ
เสิร์ฟตรงนี้ไปยังเปิดได้อยู่ครับเจ้าใหม่เจ้าน้อยชงให้เจ้าคำนุนห่างนิดนึงครับแก้ไขไม่ข้าม
เท่า
เอาละฮะยังอยู่ครับศรีเสวตในเซตแรกยังอยู่ฮะยังไม่ยอมให้เกม โอ้โหสิบสี่สิบสี่ match point ครับบ้านซ่านจะปิดได้หรือไม่ได้ฮะ
ลูกออก
ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้าม แต่ว่าวันนี้เห็นหลายคู่แล้วนะครับ
ทำทีครับ
ขึ้นแท่นสิบสี่ต่อสิบโดนตามมาดิวฮะ หลายคู่เลยนะครับแล้วก็โดน เอ่อที่
หกเจ็ด
นำหนีไปแล้วก็เกมฮะไม่น่าเชื่อฮะคนขึ้นสิบสี่ไม่เกมครับ ลูกนี้
ลงไปข้าม
เอาแล้วครับออกหลังเป็นแต้มให้ทีมศรีเสวต จะเกิดเหตุแบบนี้อีกไหม สิบสี่สิบสองครับ โอ้โหเนี่ยแหละครับมันไม่แน่ไม่นอนจริงๆนะฮะถึงจะนำเยอะ
ทำทีครับ
มาที่หน้าขวาเจ้าบีเปิดไม่หลุดครับ เรียบร้อยดีฮะล้นไป
เจ็ดเท่า
เจ้าคำลนตีหัวจังหวะเดียวฮะในเซตแรกบ้านซ่านเอาชนะศรีเสวตไปได้ก่อนนะครับ
ลูกดี
อยู่ในช่วงเปลี่ยนเซต ช่วงพักเซตแรกนะฮะ สักครู่นะครับกำลังเปลี่ยนแดนครับ
เจ็ดแปด ลูกดี แปดเท่า แปดเก้า
กำลังจะเริ่มเกมในเซตที่สองครับระหว่างบ้านซ่านในชุดสีม่วง ขาวนะฮะตอนนี้เปลี่ยนฝั่งมาอยู่ทางฝั่งผู้บรรยายครับ
ลูกออก
หมายเลขเก้าเจ้าคำลนนะฮะหมายเลขสามเจ้าใหม่หมายเลขเจ็ดเจ้าน้อยครับพบกับทีมศรีเสวต
เปลี่ยนส่งครับ
ในตำแหน่งหน้าขวาทำหมายเลขสิบเอ็ด เจ้าบีครับ แล้วตำแหน่งแบ็กตอนนี้เจ้าปอนฮะ มาอยู่ในตำแหน่งแบ็ก
สิบแปด
ตำแหน่งเจ้าชงก็เป็นเจ้ากายครับ ลูกนี้เสิร์ฟมายังเปิดได้อยู่ครับบ้านซ่าน ตีหัวไปเบาๆยังเกี่ยวได้อยู่ครับเจ้ากายจับชงให้เจ้าบี เตะทัดบล็อกลูกนี้โอ้เป็นแต้มของทีมบ้านซ่าน เตะไม่ผ่านบล็อกแล้วครับเจ้าบี
สิบเอ็ดแปด
แต้มศูนย์ต่อสอง ทัดเน็ตยังเปิดได้อยู่ครับเจ้าน้อยชงไปให้เจ้ากำลุน เตะติดบล็อกเหมือนกันฮะต่างฝ่ายต่างติดกันแล้วครับงานนี้
สิบสองแปด เปลี่ยนส่งครับ
ลูกนี้ยังเปิดได้อยู่ครับศรีเสวต เตะทัดบล็อกออกเป็นแต้มของศรีเสวต
แปด สิบสาม ลูกไม่ข้าม
แต้มมาที่สองเท่า เจ้าใหม่เสิร์ฟไปช่องสายเจ้ากายจับชงให้เจ้าบี
ทีมบ้านซานแต้มเดียวเกมแปดสิบสี่
ล้นมา ลูกนี้เจ้าบีต้องเกี่ยวเองชงเองแตะหยอดเบาๆแต่ว่าไม่ข้ามครับโอ้โห
ลูกออกสิบห้าแปดเกมเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
พยายามจะแก้ไขด้วยลูกแตะหยอดแต่ว่าลูกไม่ข้ามฮะเจ้าบี
เบอร์
แต้มขยับไปสามต่อสอง ลูกนี้เตะแก้ตัวดีครับเจ้าบีล็อกแต้มให้ศรีเสวตได้ฮะ เจ้าปอนเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้าม เป็นแต้มให้ทีมบ้านซ่าน สามต่อสี่เสิร์ฟไม่ครั้งหนึ่งยังเปิดได้อยู่ครับบ้านซ่าน โอ้ แต่หยอดติดหลังบล็อกหลังเจ้าบีครับ
พร้อมครับ ศูนย์ศูนย์
แต้มมาที่สี่เท่า เสิร์ฟลูกนี้ยังเปิดได้อยู่ครับเจ้าใหม่เจ้าน้อยชงให้เจ้ากำลุนแตะหยอดโอ้เจ้ากายเกี่ยวเจ้าบีขอชงเองเตะเองครับลูกนี้เรียบร้อยดีฮะ
หนึ่งศูนย์ สอง
แต้มอยู่ที่สี่ต่อห้าครับ
ศูนย์
โอ้ เสิร์ฟลูกนี้เจ้ากายจับชงให้เจ้าบี
เสียครับถูกแขน
ลูกลึกไปนิดนึงแต่ว่ายังแก้ไขได้ดีครับเจ้าบี ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่
ศูนย์ สาม
ยังอยู่เป็นกำลังใจกันครับ โอ้ยเจ้าปอนชงลูกนี้เตะเรียบร้อยดีครับเจ้าบี
ดี
เนี่ยฮะเอาตัวชงไปเล่นตำแหน่งแบ็คครับ เพราะว่าแบ็คตัวจริงเจ็บ โอ้โหน่าเห็นใจฮะทีมศรีเสวต
ศูนย์สี่
เสิร์ฟลูกนี้ไปที่หน้าขวาเจ้าบีเปิดไม่ดีแล้วครับ
ลูกดี ศูนย์ห้า
ต้องฝากทุกท่านนะฮะกดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ท่านจะ เก็บเอาไว้ดูได้นะฮะเพราะว่า ผมถ้า
เปลี่ยนทรงครับ
กลับไปถึงพิษณุโลกแล้วจะตัดคลิป เป็นคู่ๆแล้วลง YouTube นะฮะแล้วก็ ผมจะ ลบ
ห้าหนึ่ง
ลบไลฟ์สดตัวนี้ออกนะครับ ท่านไปติดตามที่ในช่อง YouTube ได้นะฮะตะกร้อภูธรเข้สองแควครับพิมพ์เข้าไปแล้วฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ
ลูกดี
ท่านจะได้ดูเป็นคู่ๆได้ง่ายๆนะครับ แต้ม
หก
อยู่ที่แปดต่อหกครับ
หนึ่ง
เจ้าปอนเสิร์ฟลูกนี้
ลูกด
เจ้าใหม่เปิดเจ้าน้อยชงตามสเต็ปเตะทัดบล็อก
ี
โอ้ลูกนี้กรรมการบอกลงนะครับเป็นแต้มของศรีเสวต
เจ็ดหนึ่ง
แต้มอยู่ที่หกต่อเก้าครับบ้านซ่านตามอยู่นะฮะไปที่หน้าซ้ายเจ้ากายจับชงลูกนี้
ลูกดี
เป็นแต้มของศรีเสวตครับ เอาละครับบ้านซ่าน ต้องขอเวลานอกแล้วครับ
สองเจ็ด ครับ สามเจ็ด ดูไปข้าม กีฬาเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
หมดเวลานอกกลับเข้ามาสู่เกมกันต่อฮะระหว่างบ้านซ่านในชุดสีม่วงฝั่งผู้บรรยายกับทีมศรีเสวตในชุดสีขาวฝั่งตรงข้ามนะฮะ แต้มตอนนี้อยู่ที่หกต่อสิบครับ เสิร์ฟตัดหยอดตรงนี้เปิดไม่ดีแล้วครับ
สามแปด
ศรีเสวตเป็นแต้มให้ทีมบ้านซ่านในเซตแรกนี้บ้านซ่านเก็บ เซตไปได้ก่อนนะฮะ
ลูกดี เอสาวส่งครับ
ไปที่หน้าขวาลูกนี้ไม่ข้ามครับ เจ้าใหม่แห่งทีมบ้านซ่าน
เก้าสาม ลูกออก
แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับศรีเสวตจะได้เสิร์ฟโดยเจ้าปอนฮะ เปิดได้อยู่ชงได้อยู่ครับบ้านซ่านโอ้โหต้องแก้ไขเจ้าปอนจับ
เก้าสี่
ชงห่างแล้วครับเจ้าบีเคาะมายังเกี่ยวได้อยู่ครับบ้านซ่าน เจ้าคำลนสันไปจังหวะเดียวลูกนี้เรีย
ลูกข้าม
โอ้สวยงามครับแก้ไขดีฮะ เออชงชงหลุดแล้วนะครับ โอ้แต่ยังแก้ไขได้ดีครับหมายเลขเก้าเจ้าคำลนฮะ แต้มขยับมาที่สิบเอ็ดต่อแปด มาช่องขวาโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยครับ
สิบ
เปิดไม่ได้ฮะบ้านซ่านเป็นแต้มของศรีเสวต
สิบสี่ ลูกออก
สิบสองต่อแปด ตัดหยอดลูกนี้เจ้าน้อยจับชงนิ่งๆ เตะทัดบล็อกออกหลังเป็นแต้มให้ทีมบ้านซ่าน
สี่สิบเอ็ด
แต้มอยู่ที่เก้าต่อสิบสองครับบ้านซ่านตามอยู่สามแต้มนะฮะ
ดี
เจ้าไหมเสิร์ฟไปหน้าขวาเจ้าบีเปิดเจ้ากายชง โอ้ลูกนี้ และยอดทัดบล็อกออกเป็นแต้มให้ศรีเสวตเอาแล้วครับในเซตสองศรีเสวตเริ่ม ตั้งหลักปักฐานได้แล้วฮะจะเก็บเซตได้หรือไม่
สี่ สิบสอง
ถ้าเก็บได้ในเซตนี้มีเซตสามครับ แต้มอยู่ที่เก้าต่อสิบสาม
นกได้แต้ม
ไปช่องขวาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหเจ้าบีเปิดไม่ได้ครับ
ห้าสิบสอง
สิบต่อสิบสาม โอ้โหวันนี้เราเห็นตะกร้อไม่แน่นอนหลายคู่เลยนะครับ ลูกนี้เจ้ากายชงให้เจ้าบีเตะทัดบล็อก เอาละฮะขึ้นแท่นในเซตที่สองบ้างแล้วครับศรีเสวต
ลูกดี
ต้องเก็บให้ได้นะเก็บไม่ได้งานเข้าครับ เพื่อมีเซตสามนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
อีกแต้มเดียวจะเกมนะฮะในเซตที่สอง สิบสี่ต่อสิบ
สิบสอง หก
เสิร์ฟลูกนี้ยังเปิดได้อยู่ครับ เล่นจังหวะสอง อ๋อโอ้ยกรรมการบอกลูกดีครับเป็นแต้มบ้านซ่านยังไม่เกมฮะ
สิบสอง
เสิร์ฟมาช่องขวาลูกนี้เปิดล้นไปแต่ว่า
เจ็ด
โอ้โหแก้ไขไปดีครับเจ้าคำลน เอาละงานจะเข้าอีกแล้วครับสิบสี่เกมไม่ได้ครับ
ลูกออก
สิบสี่ปิดเซตไม่ได้ฮะงานจะเข้าแล้วครับศรีเสวต แต้มอยู่ที่สิบสี่ สิบสองต้องดูกันต่อฮะลูกนี้เข้าช่องขวาเหมือนเดิม
สิบสาม เจ็ด
โอ้เรียบร้อยครับสุดท้ายแล้วกลายเป็นศรีเสวตปิดเซตสองได้ฮะ เอาละฮะงานเข้ามีเซตสามครับคู่นี้
ลูกไม่ข้าม เป็นทรงครับ นักกีฬาทีมกนกเพชรหมากแต้มเดียวเกม เจ็ดสิบสี่ ลูกดีสิบห้าเจ็ดเกม สรุปผลการแข่งขันทีมเอซาวชนะด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งเซตนักกีฬาสัมผัสมือครับ
ในสนามสองเอซาวก็ชนะกนกเพชรมาดไปแล้วนะฮะ อีก ไม่กี่อึดใจฮะเราจะรู้แล้วว่าใครจะได้เข้ารอบแปดทีม เพราะตอนนี้เตะไป จะหมดแทบทุกสายแล้วนะครับ เริ่มเกมในเซตสามครับบ้านซ่านได้เสิร์ฟก่อนครับเจ้าปอนเปิดเจ้ากายชงห่างนิดนึงเจ้าบีแก้ไขมายังเปิดได้อยู่ครับ กรรมการบอกว่าโดน แขนนะครับเป็นแต้มให้ทีมบ้านซ่าน ลูกนี้เจ้าบีเปิดเจ้ากายชงห่างนิดนึงครับโอ้แต่ว่าเตะดีแต่ก็ยังเปิดได้อยู่ครับบ้านซ่าน โอ้แก้ไขลูกนี้ไม่ข้ามฮะเป็นแต้มให้ศรีเสวต แต้มอยู่ที่หนึ่งเท่า ไปช่องขวาเจ้าบีเปิดเจ้าปอนชงเรียบร้อยสิครับเปิดนิ่งๆชงนิ่งๆแบบนี้
เป็นสอง
ศรีเสวตขึ้นนำไปสองต่อหนึ่ง เปลี่ยนมาจะได้เสิร์ฟ แล้วบ้านซ่านจะได้ล็อกนะฮะต้องมาดูกันครับว่าบ้านซ่านจะล็อกได้กี่แต้ม แต้มอยู่ที่สองต่อหนึ่ง
สนามที่สองนะครับ
เจ้าปอนเสิร์ฟมาเจ้าใหม่ยังเปิดได้อยู่เจ้าน้อยชงให้คำรนตีหัวเบาๆเอาเจ้ากายเก็บได้ครับ เรียบร้อยครับเจ้าบี
ดูเดิน
เตะ ล็อกแต้มให้ศรีเสวตขึ้นนำไปที่สามต่อหนึ่ง
คืนนี้
สามหนึ่ง
แต้มอยู่ที่สามต่อหนึ่ง โอ้ยลูกนี้เจ้าปอนเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
วันนี้เรามีสิบคู่นะครับสนามที่หนึ่งก็กำลังแข่งคู่ที่เจ็ดนะครับส่วนสนามที่แปดในสนามที่สองนะครับแข่งคู่ที่แปด
สามสอง
นะครับ
ตัดหยอดลูกนี้เปิดไม่ดีแล้วครับบ้านซ่านโอ้โห
ก็
ต้องชมเจ้าปอนแล้วฮะตัดหยอดได้ดีมากครับลูกนี้
สองสี่
แต้มอยู่ที่สองต่อสี่ครับบ้านซ่านเสิร์ฟไปที่หน้าขวาเจ้าบียังเปิดได้อยู่ แต่หยอดลูกนี้เรียบร้อยครับ
สองห้า
แต้มอยู่ที่สองต่อห้าครับบ้านซ่านตามอยู่นะฮะไปที่หน้าขวาเหมือนเดิมแต่ว่าคราวนี้ไม่ข้ามนะครับ เอาละครับเป็นแต้มของศรีเสวต
จับเทียบ
คืนนี้เราจะได้ทราบกันนะฮะว่าใครจะได้เข้ารอบแปดทีมทั้งหมด สายละสองทีมสองทีมสี่สายนะครับ โอ้ยเจ้าบี แตะหยอดหนีมาหน้าซ้ายสวยครับลูกนี้ ถ้าอยากจะทราบผลว่าใครเข้ารอบแปดทีมต้องติดตามกันไปเรื่อยๆนะฮะ
เจ็ดสอง
เราถึงจะรู้นะครับ ชงเองเตะเองนะครับเจ้าคำลนลูกนี้สวยงาม เอ่อถ้าอย่างไรแล้วในช่วงรอบแปดทีม เดี๋ยวผมจะขอผลที่ทีมที่เข้าฮะแล้วจะรายงานให้ท่านทราบนะครับว่า
เจ็ดสาม
เอ่อสายไหนใครได้เข้านะฮะ ตรงนี้มาที่หน้าขวาเปิดไม่ดีแล้วครับเจ้าคำลน เป็นแต้มให้ศรีเสวต แปดแต้มต้องเปลี่ยนแดนนะฮะในเซตที่สาม แต้มอยู่ที่แปดต่อสามครับศรีเสวตเปลี่ยนฝั่งมาอยู่ทางฝั่งบุญญาแล้วฮะตอนนี้ตัดหยอดไปครั้งหนึ่ง เปิดไม่ค่อยดีชงไม่ค่อยดีแต่ว่าแก้ไขได้ไหมไม่ได้แล้วฮะเจ้าคำลนโอ้โหเอาละครับ ศรีเสวตแก้เกมได้ดีฮะ นี่ไม่ใช่แบ็คตัวจริงนะครับ แบ็คตัวจริงเจ็บในแมตช์แรกครับต้องเอาเจ้าปอนในตำแหน่งตัวชงหมายเลขสิบเนี่ยนะโยกมาเล่นแบ็คครับ เสิร์ฟมาที่หน้าขวาเจ้าบีเปิดเจ้าปอนชง เรียบร้อยดีครับเจ้าบี โอ้โห ปรับเปลี่ยนแก้ไขเกมได้ดีมากครับ แต้มขยับห่างไปสามต่อสิบ
หัวหน้าทีมครับผู้ช่วยครับ
บ้านซานเจ้าใหม่เสิร์ฟมาลูกนี้เจ้าปอนเปิดให้เจ้ากายชง แต่หยอดลูกนี้โอ้โดนบล็อก มาย้ำมาที่หน้าขวาคราวนี้ โอ้โหเจ้าบีสันไม่ข้ามครับ แต้มอยู่ที่สิบต่อห้าครับ เจ้าปอนเสิร์ฟไปเจ้าใหม่เปิดเจ้าน้อยชง เอางานเข้าครับเจ้าคำลนลูกนี้เตะไม่ข้าม โอ้โห ล็อกไม่ได้นะครับ ทำให้ศรีเสวตขึ้นนำไปสิบเอ็ดต่อห้า ชงห่างนิดนึงครับแต่ว่ายังเตะทัดบล็อกออกไปเป็นแต้มให้ทีมบ้านซ่าน แต้มขยับมาที่สิบเอ็ดต่อหกก็ยังถือว่าห่างนะฮะ อยู่ที่เจ้าปอนมันจะเสิร์ฟไปหน้าไหนเปิดได้อยู่ครับบ้านซ่านโอ้โหเตะลูกนี้ออกหลังไปเยอะครับ โอ้โหก็ เอาใจเชียร์ทั้งสองทีมนะฮะแต่ว่าทีมที่น่าให้กำลังใจคือศรีเสวตตอนนี้ครับเอ่อแบ็กตัวจริงเจ็บไปแล้วฮะ ต้องโยกเอาตัวชงมาเล่นแบ็กครับ มาที่หน้าขวายังเปิดได้อยู่ครับลูกนี้ชงช็อตช็อตเจ้าบีเตะทัดบล็อกออก เอาละฮะศรีเสวตล็อกขึ้นนำไปได้
น้องตัววอร์มครับ
ลูกนี้ เจ้าบีเตะล็อกดีครับ ขึ้นแท่นแล้วครับศรีเสวต หกต่อสิบสี่โอ้โหแปด match point นะเกมหรือไม่เกม เรียบร้อยครับโอ้โห กลายเป็นทีมศรีเสวตฮะเอาชนะทีมบ้านซ่านไปได้ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งเซตครับ